สวัสดีครับวันวันนี้ข้าวข้าวกับซูกัสครบหนึ่งเดือนแล้วครับ
เดือนแล้วว้าวครับนี่ครับ ก็คือข้าวๆกับซูกัสเนี่ย อายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับผม
มีของเล่นใหม่
ใช่แล้วก็อันนี้คือซื้อมานะครับแต่ว่ายังขึ้นไปเล่นไม่ได้นะเขายังเล็กนะครับก็คือไม่ให้เดินเดิน
แต่เล่นอันนี้ได้
น่าเล่นอันนี้ได้นะมาจิกมาแบบเอาเอาปากมาชนชนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับในรอบอันนี้คือหนึ่งเดือนมาอยู่หนึ่งอายุเขาหนึ่งเดือนนะแต่ว่ามาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยเอ่อประมาณสิบวันนะครับวันแรกที่มาเนี่ยขนไม่มีเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆจะขนขึ้นช้ากว่าเนาะเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากลางปีกให้ดูเนี่ยครับส่วนซูกัสเนี่ยจะเร็วนะครับแต่ตัวเขาจะเล็กกว่า ขนจะขึ้นเร็วนะครับนี่เห็นไหม ไม่โวยวายลูก ขนจะขึ้นเร็วนะเนี่ยซูกัสเนี่ยซูกัสขนจะขึ้นเร็วนะครับ แต่ว่าตัวเขาจะเล็กกว่าตัวของข้าวๆนะครับนี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ แล้วก็กินเก่งด้วยนะสองตัวนี้ นี่นะครับ โอ้โอ้จะตามจะตามมา
นี่หนู
นี่ น่ารักเชียว
หนูเอาของเล่นหนูมาให้หนูเล่นด้วยเนี่ย
ใช่ ก็เดี๋ยวยังไงจะลองรันภาพนะครับที่ ที่ตั้งแต่วันที่รับมาเลยนะก็คือยี่สิบวันนะครับแล้วก็ ก็มายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงจนมาถึงวันนี้นะนะครับว่าขนเขาเป็นยังไงหรือว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะนี่ ขนก็ยังขึ้นมองไม่ออกนะ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับที่ เอ่อเรารับมาเลี้ยงนะครับผมตอนนี้คือตื่นมาแล้วแล้วก็ป้อนอาหารเช้าไปแล้วนะครับนี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับวันที่สาม ขนที่ปีกก็เริ่มขึ้นสีสันขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับตรง หงอนตรงกลางก็เริ่มยาวขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็อันนี้คือเขาหลับอยู่นะพอเขากินเสร็จเขาก็จะนอนอย่างเงี้ยนะครับผมก็อันนี้เป็นวันที่สามเนาะ นี่ก็ อายุยี่สิบสี่วันแล้วนะทั้งคู่เลยนะครับสังเกตที่ปีกนะขนขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับขนจะขึ้นแล้ว นะครับ นี่นะขนจะขึ้นแล้ว ขนขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับแต่ยังไม่เป็นใบพายเนาะขนเริ่มขึ้นสีออกมาเยอะแล้วครับ นี่นะครับแต่อยู่กับที่บ้านนะที่บ้านรับมาตอนปีใหม่นะก็เท่ากับอยู่มาประมาณสี่วันนะครับผมนะครับนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยว เรามาดูวันถัดไปกันนะครับ คลิปเนาะคลิปคลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่รวมตั้งแต่วันที่เรารับมาเลยนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งมะ
วันที่หนึ่ง
ปีใหม่พอดีวันนี้ก็ประมาณสิบ วันนี้ก็ประมาณวันที่สิบแล้วนะครับ ก็คืออยู่กับที่บ้านเนี่ยสิบวันแล้วนะครับ อายุเขาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนี่ยครับ นี่ก็เริ่มเชื่องแล้วเขาจะขึ้นมือตลอดเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ เวลาเราเอามืออุ้ยตก เวลาเรามือ เวลาเรามือไปลองแล้วเนี่ยครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะเขาปีนแล้วบางทีแบบ บางทีเขาลื่นนะครับ
เหนื่อย
ผมแล้วก็บางทีก็ถ้ากินข้าวเสร็จใหม่ๆนะครับ หรือว่าอันนี้อันนี้กินมานานแล้วนะประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ต้องระวังนี้เพราะเขาจะหลังถ้าหลังกินสิบห้านาทีเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาก็จะอึออกมาอย่างนี้นะ นี่นะครับ น่ารักนะครับผมแล้วก็ฉลาดมากเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้กรงที่ใช้คือปีนขึ้นตลอดเขาจะใช้จะงอยนะครับ ปีนมือเราขึ้นปีนข้าวของขึ้นมาตลอดนะครับผม นะครับ ก็ อ่า
สนจริงๆ
โซนโซนนะครับอ่ะอ่ะครับ ก็อันนี้ก็คือตอนนี้คร่าวๆกับซูกัสนะครับสองตัวนี้ก็อายุครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทำให้ดูว่าเอ่ออัดไว้ให้ดูนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของเจ้าสองตัวนี้นะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องโฟนลาดีกว่าวันนี้
สำหรับคลิปนี้ทุกคนกับบาบาขอลาไปก่อนจ้า
ก็นะ ครับก่อนสำหรับคลิปนี้ป๊าขอก่อนป๊ากับน้องโฟนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะ จะอัดมาให้ดูกันใหม่นะครับ ว่าอ่าอีกเดือนขึ้นเดือนที่สองของเขาเนี่ย ขนเขาจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าพัฒนาการของตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวป๊าจะอัดมาให้ดูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเข้าเข้าแล้วเข้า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  เข้าเข้าสุกัสเข้าเข้าสุกัส เข้าสุกัสเข้าสุกัส